ชัยชัยมงคล ดวงพระวิญญาณของพระบุรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ พระบารมีของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับ เพื่อนๆ ที่เกิดในเดือนมีนาคม และครอบครัวพร้อมกับเพื่อนๆสองสองทุกท่าน พร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งใด ให้ได้ดังใจปอง ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพร่างกายพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัย มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นที่รักของเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นที่รักของรุ่นเราทุกคนตลอดไป
ค่ะ
Happy Birthday ขอเพลง Happy Birthday ครับ
ค่ะร่วมกันร่วมเพลงอวยพรวันเกิดนะคะ
อ่ะ One two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เพื่อนๆที่เกิดเป็นร่วมกันครับ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
อ่าร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะคะ
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้เป็นสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองล้น ให้คนรัก มีดาเกิด ทำสิ่งใดจงลุล่วงปราดเปรื่อง อายุยืนพอ โรคปลอดภัย สุขีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ทุกๆคนทุกๆท่าน แล้วก็รวมทั้งเพื่อนทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะ
สุขีวันเกิด สิ่งประเสริ
สิ่งประเสริฐ
ฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวัน ทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรัก
ให้คนรัก
มากมี ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
สวยมากเลยนะคะ มองไปด้วยสีแดงสดใสของวันนี้นะคะ ใช่ โย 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 ใช่โย Happy birthday to you.